ใส่กับหนวดหมึกพี่น้องเลย พูดนะ มา อืม ใส่กับมะระพร้อมมั้ง อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวังปลายสู้ขู่สู้คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้องมื้อนี้บ่าวแม็กได้ตำหนวดหมึกครับผมตำซั่วหนวดหมึกแล้วก็ไก่ย่างเด้อครับผม โอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆกันรวดพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวมาฝากพี่ต้อนน้องครับ น้ำลายแตก <laughs> ตั้งแต่ยังบ่กินครับผม ใส่กับเส้นข้าวปุ้นพร้อมมื้อนี้ ตำลงทะเลกันอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มาครับมามามา โอ้ นัวขนาดครับผม สุดยอดเลย อืม นะเส้นเหนียวนุ่มด้วยครับ อืม อืม หอมบักนาวสดขนาดพี่น้อง โอ้ ได้การครับ ใช้กับหนวดหมึกพี่น้องเลย พูดนะ มา อืม บาสแซ่บแห้งพี่น้อง ปีกไก่ย่าง ฝีมือสาวออม สุดยอดเลย อืม รสเด็ดครับผม ใส่กับมะระพร้อมมั้ง อืม ขมอำลำพี่น้อง <coughs> มันปีกไก่ แซ่บแห้ง ออกหวานๆครับ ของมันคู่กันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็สิมีแต่ มะระยอดมะระในเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเนาะ ของมันแซ่บ แซ่บเด้มะระนี่พี่น้องเลย มันเป็นยาครับผม เอาหนวดแซ่บๆใส่เบิ่งนะเอา สามหนวดเลย อืม โอ้ นัวขนาดครับ ย่างมาแบบหอมๆเลยพี่น้อง แซ่บครับ หิวข้าวบ่ คักอีหลีพี่น้อง <coughs> ตำใส่กันกับบักถั่ว พอได้ยำครับ เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องเลย เอาข้าวปุ้นก้อยใส่เอาเนาะ ผมน้ำ คักพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแซ่บครับ โอ้ ปาด อืม สุดยอด โอ้ โอ้ สุดยอดครับ แซ่บแห้งพี่น้อง เอาผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามก็แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจว่าแม็กเด้อครับผม ตำหนวดหมึกซั่ว ปิ้งไก่ โอ้ยจังซี่เลย เอา อยู่ดีมีแห้งครับนอนรับในเงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ